สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้มาพบกับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ 26 นะครับกุมภาพันธ์ 2567 นะครับก็มัดรวมสีนอยเนาะเจอกันในคลิปที่ 2 นะครับคลิปแรกที่ผมลงก็จะเป็นในสูตรแยกนอยนะครับนอยเฉพาะกิจนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ VIP นะครับส่วนในสูตรนี้ผมจะมัดรวมนะครับท่านใดชื่นชอบแนวทางตัวเด่น แล้วไปเสี่ยงโชคในรอบไหนก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับอย่างที่บอกว่าแต่ละท่านนะครับชอบไม่เหมือนกันนะครับบางท่านอาจจะชอบจับวินในเลขตารางนะครับอย่างเมื่อวานนี้ก็มาอีกแล้วนะครับวันก่อนก็มานะครับพี่ๆเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสายจับวินด้วยนะครับผมเมื่อวานนี้ก็สมาชิกในกลุ่มก็แตก3ตัวนะครับในรอบพิเศษนะครับก็ดีใจด้วยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับผมให้1กับ8นะครับพี่ๆ8นี่มาแค่รอบเดียวเนาะแต่ว่าตัวเจาะไม่มานะครับพี่ๆผลที่ออกนะครับ566กับ78นะครับผมรอบแรกใครรูดที่8นะครับเข้าไปที่78นะครับตัวเจาะไม่มีเนาะ ส่วนรอบพิเศษนะครับ095กับ90นะครับของเราตัวเจาะไม่มีนะครับแต่ว่าท่านใดที่นะครับจับวินในเลขตารางเนี่ยเด้งบนเด้งล่างนะครับเข้าไปที่90นะครับแล้วก็95นะครับ แล้วก็แตก3ตัวด้วยนะครับ095นะครับพี่ๆเนาะก็ถือว่ามาเด้งๆเลยรอบนี้ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ท่านใดที่จับวินเลขตาราง ส่วนในรอบปกตินะครับ54510นะครับพี่ๆในรอบนี้นะครับใครเอา1ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่10ตรงๆเน้นๆนะครับ แล้วก็ท่านใดที่จับวินที่เลขตารางนะครับเข้าไปที่45นะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับท่านใดที่จับวินเลขตารางก็มาเด้งๆเลยนะครับยินดีด้วยนะครับ ส่วนในรอบ VIP นะครับ047กับ71นะครับ ก็ในรอบนี้ของเราเสียดายไม่มี7นะครับพี่ๆถ้ามี7เนี่ยน่าจะเด้งๆเนาะ นะครับมีรุ่นแตก3ตัวด้วยนะครับใครรูดที่1นะครับเอา1ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่71นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสลับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับ ใครมีโชคนะครับในเลขเด่นตารางนะครับจับวินก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสลับบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่อาจจะเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับ วันนี้เลขเด่นตารางนะครับที่ผมได้นะครับพี่ๆก็จะมีในที่เลข9เลข8เลข4เลข0นะครับ เลข4เลข0แล้วก็ เลข5เลข6นะครับ908564นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับสายวิ่งเนี่ยผมให้ไปที่ เลข9นะครับ สายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลข4นะครับ 40 นะครับ 45 46 48 นะครับ 90 95 96 98 3 ตัวนะครับผมให้ไปที่ 9 4 6 4 9 8 นะครับ จะประมาณนี้นะครับพี่ๆ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายเนาะเด่น 4 กับเด่น 9 นะครับท่านใดชื่นชอบก็ ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับจับวินที่เลขตารางได้นะครับเมื่อวานนี้ก็มาเด้งๆนะครับผมก่อนออกไปนะครับฝากพี่ๆสมาชิกกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับวันนี้ขอให้รวยๆปังๆทุกท่านนะครับผมกับสวัสดีครับ